ใจสู้หรือเปล่า เมื่อคนเราเข้าใจ ว่าธรรมะคือธรรมชาติ คือสิ่งที่เป็นธาตุ ใสที่อยู่ตรงหน้าเรา และ สภาวะ ที่ปรุงแต่ง เข้าใจ ธรรมะ ในสภาวะที่ปรุงแต่ง ตรงเนี้ย เมื่อคนตั้งใจเด็ดเดี่ยวว่า ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ไม่เกิด อีกแล้ว ไม่เกิดต่อไปแล้ว ก็เพราะว่า มายา ที่ถูกสร้างเนี่ย ได้พังทำลายลงแล้ว กระเปาะฟองที่เรา สมมติว่ามันมีจริงอยู่เนี่ย เราหมด การยึดแล้ว เราก็ไม่ต้องเกิดอีก ตรงเนี้ย การออกจากกระเปาะฟอง เราจะออกยังไง แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ออกจากกระเปาะฟอง มันจะเป็นยังไง และเมื่อออกได้แล้ว มันดียังไง ก็จะบอกว่า ธรรมะคือธรรมชาติ คนเราเมื่อ ยัง มีกระเป๋าฟองอยู่ เราก็จะ เหมือนกับอยู่ใน สิ่งที่เรียกว่ามีอะไรมาหุ้มห่อ ไปไหนก็ไม่ได้ ก็ ก็จะต้องอยู่อย่างนั้นอยู่ตลอดไป การที่ไม่ออกอย่างเนี้ยจะเป็นยังไง ก็คือจะต้องสร้างภพสร้างชาติอยู่ตลอด และสร้างภพสร้างชาติ ตราบใดก็ตามเมื่อยังมีจิตอวิชชาอยู่เนี่ย ก็ไปตลอดเปลี่ยน ภาชนะไปเรื่อยๆ เป็นมนุษย์บ้าง เป็นเทวดาบ้าง เป็น เปรตอสุรกาย นรก เป็นสัตว์นรก เป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็เป็นไปตามอย่างเงี้ย ก็ไปเรื่อยๆ แต่เมื่อออกจากกระเป๋าฟองได้แล้ว เข้าใจดีแล้วว่ากระเป๋าฟองเนี่ยทำให้ สร้างภพสร้างชาติอยู่ตลอด พอออกได้แล้วก็จะ ที่เรา สมมติว่ามันมีมันก็ไม่มี นั่นแหละเราคือสภาวะที่ใสๆที่อยู่ตรงหน้าเรานั่นแหละ และสภาวะที่ออกมาได้แล้วเนี่ย เราได้กลับบ้านเรียบร้อยแล้ว การที่เราได้กลับบ้านก็คือสภาวะเดิมนั่นแหละ สิ่งต่างๆเราสร้างมาเพื่อเรียนรู้ แต่เรียนรู้ตัวเนี้ยอาศัยสิ่งที่เราสร้างมา เมื่อเราละ เราเข้าใจว่าสิ่งที่เราสร้างมา มันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่ของของเรา เมื่อหมดการยึดถือสิ่งที่สร้างนั่นแหละ ความคิดนึกอารมณ์และอาการรับรู้ มองเห็นเป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องธรรมชาติ เป็นเรื่องความเป็นอย่างนั้นไป มันก็จะ รู้ว่าสิ่งต่างๆนั้น มันไม่ใช่เรา เราก็จะ อิสระและสบายใจ ตรงนี้แหละ ถ้าเกิดใครทั้งหลายเห็นตรงนี้ได้ จิตใจก็จะ สงบเย็น และเมื่อออกได้ก็คือศีลสมาธิปัญญา วิถีชีวิตที่เป็นมหาสติมหาปัญญาอยู่ตรงนี้แหละ